เจมส์จิสารภาพทำไมโฟม มาตา ตัวจริงนานหลายปีค่ะ หลังจากที่ผ่านมานั้นล่าสุดข่าวช่องสามเผยบทสัมภาษณ์ของเจมส์หลังจากที่เพิ่งปล่อยโมเมนต์มุ้งมิ้งกับโฟมในทริปนิวยอร์กที่ผ่านมานั้น พระเอกหนุ่มบอกว่าจริงๆแล้วเป็นการไปเที่ยวกันปกติ แต่ที่ถ่าย vlog ไปด้วยกันนั้น เพราะอะไรอยากให้คนดูรู้ว่าในตอนนี้ที่ Universal มีเครื่องเล่นอะไรบ้าง แล้วโฟมก็ไปด้วยก็เลยชวนเขามาอยู่ในคลิปด้วย เพื่อให้เป็นบรรยากาศที่ดูน่ารัก ซึ่งก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่มีคนมาคอมเมนต์บอกเยอะว่า อยากเห็นโมเมนต์น่ารักแบบนี้มานานแล้ว ซึ่งจริงๆนั้นคู่ของตนเอง ก็เป็นสไตล์แบบนี้มานานแล้วเพียงแต่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นแค่นั้นเองค่ะ นอกจากนี้หนุ่มเจมส์ยังได้เผยถึงความน่ารักของสาวโฟม และเหตุผลที่โฟมนั้นสามารถกุมหัวใจของเจมส์มานานกว่าหลายปีว่า โฟมนั้นเป็นคนธรรมดาเหมือนคนทั่วไป แต่ในความธรรมดานั่นแหละที่รู้สึกว่าพิเศษ สามารถเข้าใจกันได้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ เป็นคนที่ไม่หวือหวาไปไหนไปกัน สามารถมีความสุขได้กับสิ่งรอบตัว ซึ่งแค่นี้ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่พิเศษ ถือว่าเป็นคนธรรมดาที่พิเศษค่ะ ซึ่งถามว่าเวลาที่เจมส์ต้องเล่นฉากเลิฟซีนกับนางเอกในละคร แต่ละเรื่องโฟมว่ายังไงบ้าง เจมส์บอกว่าเขาก็เข้าใจในการทำงานมากๆ บางครั้งถึงขั้นมาบอกเองเลยว่าทำไมเล่นแค่นี้ ทำไมดูเล่นไม่สุดไม่เคยมีปัญหาเรื่องการทำงานเลยค่ะ